Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Unrecord Mobile นะท่านผู้ชมนะหรือว่าเกม REC.O.R.D นั่นเองครับตอนนี้สามารถเล่นออนไลน์ได้แล้วนะท่านผู้ชมนะเออนะครับไปโหลดกันมาได้นะครับผมเห็นคุณ Jame indy เอามาลงนะครับมามาเล่นนะเราเลยให้เครดิตแกสักหน่อยนะคุณดูนะอย่าลืมไปกดติดตามแกด้วยเด้อ YouTube Jame indy นะครับคุณดูนะเกมมือถือออนไลน์นะครับเกมมือถือแบบเออทุกเกมมาออกใหม่นะคุณดูนะอืมไงก็ไปโอ้โหคิวสามไหมเหรอไปกดติดตามแกได้นะคุณดูนะส่วนลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับคุณดูนะผมวางไว้ให้นะเนาะอยู่ด้านล่างนะคุณดูนะไปโหลดกันมาได้นะครับมีในส่วนของ Android ก่อนนะ iOS ยังไม่มาเดี๋ยวคุณดูด้วย มานะครับเกมนี้ก็ควบคุมไม่ยากนะครับเดินซ้ายเดินขวาแล้วก็ยิงแค่นั้นแหละคุณดูนะปืนก็จะมีให้ใช้นี่ประมาณนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมีในส่วนของปืนกลปืนพกลูกซองนะครับแล้วก็มีดนะฮะท่านผู้ชมนะนี่เออยังรอยังตรึงคนดูตึงจัดๆเลยครับฟูเอาดิเอาดิ เย้ ถ่ายรูปสักหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะมาดิ มาดิครับน้องมาดิครับน้องมาดิครับน้องเอ้ยเอ้ยเอาดิ สวยสวยนี่ดินี่ดิโอ้โหโคตรนัวคนดู กดศูนย์นี่ สวยครับพี่สวยครับพี่ เอาว่ะเอาว่ะเอ้ยลิงที่หัวโอ้โหโคตรนัว คนดูแม่งนัวจัดๆเลยนะนี่ มาดิมาดิโอ้โหมุมนี้แหละมุมนี้แหละยิงได้ ลิงกับลิงกันสวยสวยชื่อ Bigcoke ขึ้นน่ะมุมขวามือบนเรื่อยๆคนดูโคตรตรึงเฮ้ย โอ้โห อันนี้แม่งซับแม่งซับมายิงเลยคนดูลูกซองโคตรโหดอ่ะ อีเด้าโคตรมันโคตรตรึงไหนเรียกลูกซองมาดิ มาดิครับน้อง อยากจะเสิร์ฟพวกเองมานานแล้วฮ่าโย ลบดูลบดู สวยสวยสวยลากที่หัวคนดูถ้ายิงเข้าหัวมันก็ตุยง่ายอยู่นะ สวย ลิงรอครับลิงรอแถวนี้แล้วกัน ไอ้นั่นมันบุกไปเลยเหรอเพื่อนเกินไปนะ นี่ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นี่เอ้ยเอาดิ มุมนี้ละกันคนดูผมขอมุมนี้แหละโอ้โหโหโหลูดยาวๆคนดู เอาว่าเอาว่า เอาดิเอาดิ ถ้าลิงลิงโดนที่หัวก็ตายง่ายอยู่คนดู มาว่ามาว่าโหชื่อบิ๊กโคกขึ้นรัวๆคนดูนะ อุ้ย รอรอ มุมมุมลิงนี่มันดีอยู่นะครับคนดู สวยสวยขอหัวขอหัว สวยเฮ้ยปืนแม่งหมดแล้ว โอ้ลูกต้องไอ้นั่นต้องเป็นลูกซองนั่นแหละคนดูนะระยะนี้ไม่โดนเลยสวย สวย สวยสวยสวยทำดีเพื่อน โคตรเดือดอะตอนนี้คนดู เดือดกว่าน้ำต้มไก่อีก เอาดิ มาดิ มาดิ มาดิสวยสวยเย้ มุมนี้แหละคนดู โว้ย เกือบไปแล้วนะ นี่โหเราคิวไปเท่าไหร่อ้าวทำไมเราคิวศูนย์อยู่วะอ้าวงง อ้าว อะไรวะพี่เมื่อกี้นี่ ผมไม่ได้แต้มเลยเรื่องหรือยังไงนี่ฮะ พี่มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย นี่นี่ไม่ตายทีแม่งเล่นสเต็ปจุก ขอหัวแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกพี่โหดจังวะลูกซองลูกพี่แม่งยิงรัวเลยเหรอ ลูกซองรัวหรือเปล่า เล็งเล็งที่หัวเล็งที่หัวสวยสวยสวยโอ้โหยิงก่อนแต่ก่อนดีน่าได้อยู่ตัวหนึ่งนะ ชื่อเราสีม่วงๆนะครับคุณดูเวลายิงได้มันอยู่บนขวามือนะครับ yeah come on man เอาดิเอาดิ ตายตายโดนหัวอยู่ ตายตายตาย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนจอแดงเดี๋ยวตายคนดูเลือดจะหมด โอ้ย มามามาเฮ้ยฝั่งเราก็เดินเดินเกมดีอยู่นะครับเราอยู่ฝั่งสีแดงนะคุณดูนะ สีแดงแรงฤทธิ์ เฮ้ย จะตายจะตายมันจะตายอยู่ ยิงหน่อยเถอะพี่ โอ้ ได้ตัวหนึ่งคนดูเราเล็งที่หัวพอดีนะครับ มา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 หุ้ยฝั่งนู้นแม่งเดินเกมนะฝั่งนู้นมันเดินเกมแล้วคนดู อ้าวตัวผมโปรเทคอยู่ได้อยู่ได้อยู่ยิงงี้ เฮ้ยเอาว่ะ มาดีมาดีโอ้ยมันก็ไปยืนอออยู่ที่เดียวกันหมดเลย เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิโอ้เก็บสองอ่ะคนดู มาดิมาดิ สวยสวยเก็บสองครับ double kill double headshot โอ้ทีมเราแม่งยัง <laughs> ไม่ต้องไปแล้วจริงๆเพื่อนเราแม่งเยอะจัดๆเลยนะดูนะตอนนี้นะดูผมบอกเลย โคตรเยอะโคตรตรึงอ่ะเอาตายกันรัวๆเลยทีนี้ ว้า เฮ้ยว่าว่าว่ามันเดินแล้วมันเดินแล้วฝั่งมันเดินสลับกันเดินคนดูให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะไอ้หนุ่ม ตายตายตาย ฝั่งขวาฝั่งขวาเพื่อน สวยทำดี สวยทำดีทำดีทำดี ได้อยู่ได้อยู่ พยายามคุมระยะไว้นะคนดูนะ นี่แหละ สวยสวยหัวแตกหัวแตกรัวๆ สวยสวยสวยเฮ้ย นักยิงไก่วะ อืมอืมอืมตายนะตายนะ ลิงลิงผมพยายามจะลิงหัวนะคนดูนะ สวยมันตายง่ายไงเวลาโดนหัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุกก่อนลุกก่อน เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะสวยเพื่อน ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเออ แต่แตะมันอยู่แต่แตะมันอยู่สวยสวยเฮ้ยอย่าบังดิอู เออตาย สองนี้ลูกสองนี้ อย่าเกิดแต่เปิดพิษคน นี่ดิ ลูกซองมันดีด ลูกซองมันดีดหน่อยเพื่อน นี่ดิวู้ว้าตาย อืมตาฮิก อย่าเกิดแต่เปิดพิษคน มาว่ามาว่าไปลุยครับที่นี่ ลำดาบหน่อยไหมน้องหืม อย่ายิงนี่เอาดิเอาดิแตกแตกแตก ว้าว ว้าว ทำไมมันลิ้นกันแม่นจังวะคนดู เล่นอย่างแม่นเลยอะน้อง เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเสิร์ฟมันก่อน บังอาจมากเมื่อกี้นี่ หัวนะบอกก่อนหัวนะ เฮ้ยทีมเราแม่งเยอะจังวะ ว้า ดูลูกซองอัดเข้าไปครับคนดูนะ โอ้โห มันโปรเทคคนดูเรายิงไม่ตาย เพื่อนเราเล่นเป็นอยู่เนี่ยเพื่อนเราแลมอยู่นะเฮ้ยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เกตหกเจ็ดหกสามเนี่ย ถึงจะจัดไอทีมเรายิงไปห้าสิบแล้วนะคนดู โอ้โหบังอาจมึงบังอาจมาก โอ้โห ลูกซองระยะไกลเย็ดเข้ รัวคุณ กระจุยไปหมดเลยตัว เฮ้ยมันมาแล้วว่ามันเดินเกมมันเดินเกมคุณดู ต้องยิงให้โดนหัวหน่อยนะครับ มันถึงจะตุย สวยตายตาย เดินหน่อยเพื่อนเดินหน่อยเพื่อนสวยสวยตายตาย ผมยิงโดนหัวพอดีคุณดู เอาดีเอาดีตายหนึ่ง สวยสวยสวย สวย สวยเฮ้ย ชื่อขึ้นรัวๆน่ะเอาดิเอาดิ เยี่ย มันน่าจะมีระเบิดนะคุณดูเนาะ จะเหมาหมดวงเลยแหละเฮ้ยไอ้นี่โป ไอ้นี่โป มึงมาทำไมเนี่ยโปเนี่ย อะไรอ่ะคนเราเกินปรุยมุย คนดูมันโปนะเนี่ยเมื่อกี้น้องๆวิ่งไอ้ว้าว้าไปไวเนี่ยโถ่เฮ้ยเกมแม่งเพิ่งเปิดแม่งโปมา ระบบอย่างดี เอาดีเอาดีลากหัวลากหัวโหโหพี่เดินป่ามาอย่างงี้เหรอ มึงเป็นนักบูนะเนี่ย เอาดิ เฮ้ยโอ้ยแลกกันอยู่ได้อยู่ได้อยู่คนดู ผมยิงเข้าไปที่หัวพอดี ยิงกันที่หัวเพื่อบรรเทา โอ้โหโหโห สวยสวยตายละ สวยสวยตายสอง โคตรตรึงคนดู ไม่ห่วงครับเรื่องเรื่องยิงเนี่ยโอ้โหย แลกกันแลกกัน ผมยิงเข้าหัวนะฮะถ้ายิงเข้าหัวมันจะตายง่ายนะครับคุณดูนะ มันจะตุยเย่ง่ายกว่า ลองลิงรอก่อนเราโปรเทคอยู่ สวยสวยได้อยู่ได้อยู่ เจ็บอยู่นั่นน่ะ ตายตายตาย เดินหน่อยเพื่อนเดินหน่อยเพื่อน อืม อืมล่วงล่วงล่วง อืมโอ้ยลูกซองระยะไกลมันไม่ได้กินเขาดอกบอกเลย เอาแม่งกระสุนชักอีก ยิงจุกโอ้โหยิงโดนโดนยิงตรีน <laughs> เกินไปนะพี่ มาดิมาดิ ไปเรา เฮ้ย ตายตายตายสวยครับพี่ โคตรโหดโคตรตรึง ลูกสองเขาหน่อย อยากเกิดแต่เปิดพิษคนโอ้ทำไมมันตายง่ายจังวะเกมฮะ มันตายง่ายแท้ เอาดิเอาดิหัวแตก คอหัวคอหัวตึงๆคอหัวตึงๆก่อน อ้าวเฮ้ยได้ได้เฉยเลยเมื่อกี้นี่ สวยสวยสวยทำดีเพื่อน ฝั่งเรายิงไปแปดห้านะฝั่งผมผมอยู่ฝั่งสีแดงนะ ระยะไกลนี่ต้องเล่นลูกซองว่ะ ยิงห้ามพลาดด้วยนะ สวย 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 ระยะนี้ ไม่ตาย โอ้แลกกันพอดีนะสุดท้าย ชักพกขึ้นมาพอดี มาดิมาดิ ตึงเปรี้ยเลย หัวแตก หัวแตกสองหัวแตกสามโอ้โหโคตรตรึงมันดูชื่อบิ๊กโคกขึ้นรัวๆนะน้องๆเย้ เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหลากหัวได้หมดเลยนี่คนดูโอ้โหได้ได้ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง นึกว่าได้หลายตัวได้ตัวเดียว <laughs> เอาใจนะ เอาใจอยู่นะ เอาดิเอาดิเอาดิหัวหัวหัว หัวแตกสองโอ้โหโอ้ยชื่อบิ๊กโคขึ้นรัวๆคนดู what ยิงทีเดียวสี่ตัวเลยเหรอพี่บิ๊กโคแม่งตึงจัดๆเลย เอาดิเฮ้ย มันมายืนเรียงกันทำไมเนี่ย อืมมาใหม่ดิน้อง เล็งระยะไกลก่อนสวยสวยตายละตัว ตายละตัวหนึ่ง สวยตายอีกตัว สวยตายสามตัว โอ้ยโคตรแม่งตึงโคตรเฮ้ยนี่มันชื่อสลีป <laughs> ชื่อรับมึงอะรับ <laughs> เออตึงจะจัดโอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกมเฮ้ยมันมีระบบคลิกด้วยนี่หว่าสำหรับเจ้าตัวเกมอะไรนะ เอ่อ Unrecord นะท่านผู้ชมนะหรือว่า REC.O.R.D Mobile นะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย